แต่อ้อนไม่ได้ชอบคุณภูมิอ้อนชอบคุณพล
แต่คุณพลเขาก็ไม่ได้ชอบแก
ชอบไม่ชอบแล้วไงคะ ถ้าอ้อนเป็นของคุณพล ยังไงคุณพลเขาก็ต้องอยู่กับอ้อน ถ้าอีเปรี้ยวทำให้ผู้ชายหลงมันได้ในคืนเดียว อ้อนก็ทำได้เหมือนกัน
อย่าพูดอย่างนี้อีกนะอ้อน แม่ไม่เคยสอนให้แกไปหาผู้ชายโดยการเอาตัวเข้าแลกแบบนี้ และถ้าเกิดไอ้คุณพลเนี่ยมันได้แกขึ้นมาแล้วและมันไม่อยากเอาแกอย่างจริงจังจะทำยังไงฮะ แกจะยอมเป็นเมียเก็บเมียน้อยของมันไหม
ไร้ค่าไร้ราคา ถ้าใครต่อใครมันนอนกับแกได้แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ผัวดีผัวรวยออนนิชาที่แกหวังก็เป็นได้แค่อีอ้อนผัวสิบอย่างอีเปรี้ยว รับความหวังดีของคุณภูมิซะ ทำยังไงก็ได้ให้เขารักแกหลงแกแบบไอ้ชิน แล้วแกก็หลอกเงินมันมาให้ได้มากๆ
อย่าคิดปล่อยตัวปล่อยใจกับใครอีก จำไว้ ผู้ชายถ้ามันยังไม่ได้ มันยิ่งอยากได้
ถูกต้อง ถ้าแกอยากได้เงินจากผู้ชาย แกก็ต้องทำให้ผู้ชายอยากได้แก